หมูกระทะก็เบื่อกินเลยเนาะ สวัสดีค่ะคนเข้ามาใหม่ ใจให้หน่อยนะ ขอของขวัญหน่อยค่ะ ขอทานออนไลน์ <laughs> เป็นน้ำขยี้ตาบ่ ตาอักเสบเลยเนี่ย
ตั้งตั้งโมง งามขึ้น
สวัสดีค่ะเจ็ดสิบคน ดีค่ะ
ธรรมดาไม่เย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 ่นั่งนะคะ
สาวลาวจ้า สบายดี สนใจงานไลฟ์นะคะ ไลฟ์อะไรคะ งานอะไรก็ สวัสดีค่ะคนสวยดีค่ะ ข้อยน่าสิไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเนาะ <laughs> หมู่ข้อยเฮ็ดอยู่ประตูน้ำวันละห้าร้อยยืนไลฟ์เสื้อผ้าเปลี่ยนชุดตลอด
อืม
เมื่อยนะคะวะ
ไม่
ขายของนะไลฟ์สดนะ เจ็ดร้อยบางเทื่อก็ได้ สวัสดีค่ะห้าสิบคน กดใจให้ถึงสองพันหน่อยเร็ว
And right now
เลขลาวออกมือใด
จันทร์พุธศุกร์
ฮะ
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ฟันมือนะอ๋อออกแม่นเลยแต่บ่ได้ซื้อ เสียดายจ้อยๆ ส่งของ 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 ขวัญมา โอ้เจ็บหัวเข่ามือ
ใช่ อืม
มื้อนี้ร้านเจ้าก็ขายดีบ่
หึ
ขายโรตีดีบ่มื้อ
สามสามพันกว่าปกติ สามสี่ห้าหก
พนักงานจักคนบ่
สาม
วันพนักงานตกคนบางคนฮอดห้าร้อยบ่
เออ ห้าร้อย ผู้หนึ่งห้าร้อยแล้วก็ผู้หนึ่ง
ฮอดหกร้อยเจ็ดร้อยบ่ฮอดบ่
เดือนหนึ่งหมื่นห้าผู้หนึ่งแล้วเดือนหมื่นสามผู้หนึ่ง
หมื่นห้าผู้หนึ่งหมื่นสามผู้หนึ่ง
แล้วค่อยละหมื่นสอง
หมื่นสอง
เข้ามา
จะเป๊ะๆเลยบ่หมื่นสอง
หมื่นต
มื้อนี้ได้รับเงินเป๊ะๆเลยแล้วเนาะ
น่าจะประมาณหมื่นสองเนี่ยเขากับลืมแล้วเงินเดือนได้เดือนไหนบ่ละเขาก็บ่ได้สนใจ
จะบ่ได้เบิกบ่เคยเบิก หยุดก็บ่ได้หยุดมีแต่เฮ็ดเพิ่ม
เออบ่อยู่ เพิ่มก็บ่มีเพิ่มเขาบ่ได้ให้เพิ่ม
เดือนนี้จะเฮ็ดโอสิบสามชั่วโมงบ่ล่ะ
อืม
โอ
อืม
โอที
ไป
เจ้า
เรียกแล้วมันตัดวิกเลย วิกว่างๆมันก็มาได้
บ่ว่า ตัด
เออมันก็รวมกันตัดวิกมันก็ได้ละ
ตัด ตัดวิกก็สิลบโอออก
บ่แม่นมันก็หลายเป็นเดือนใหม่
ก็เป็นเดือนใหม่ไปเฮาบ่ได้เดือนนี้ก็เดือนหน้ามันก็จั่งใดเฮาก็เอ็ดอยู่ให้มันเป็นเงินเฮาอยู่
อ๋อ เดือนหน้าเดือนหน้าเขาบวกให้เราจั่งซี้บ่
จั่งใดก็เป็นเงินเฮาอยู่หั่นแหละตามที่ได้ค่าแรง
ถ้าว่าเขาไล่ให้เป็นวันถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดมื้อก็ต้องได้เพิ่ม เนาะ
บ่สามสิบเอ็ดมื้อจะบ่เขาจะบ่ไล่เพิ่ม
ไล่เพิ่มร้านข้อยไล่เพิ่ม
เขาจะเฮาจะเอาเอามื้อสามสิบเอ็ดให้ก็คือเอาเอ็ดมื้อพัก